มาดูความรู้เกี่ยวกับเส้นขนานนะครับ สำหรับลักษณะของเส้นขนานนะครับก็คือถ้ามองแบบบ้านๆหน่อยก็คือเส้นที่มันเอียงเท่ากันนะครับมันก็จะขนานกันนะครับมันไม่งอมันตรงไปเลยนะครับขนานกันนะครับ โดยหลักการทีนี้นะครับถ้าตามหลักการของเรขาคณิตวิเคราะห์เนี่ย เขาก็จะบอกว่าเส้นตรงสองเส้นนะครับ ที่ไม่ขนานกับแกน y นะครับเราจะไม่พูดถึงกรณีที่เป็นเส้นขนานกับแกน y นะครับก็คือเส้นที่มันทิ้งดิ่งลงในแนวดิ่งเนี่ยเราจะไม่พูดถึงกรณีนั้นนะครับเส้นตรงสองเส้นที่ไม่ขนานกับแกน y จะขนานกันก็ต่อเมื่อความชันของเส้นตรงทั้งสองเส้นนั้นมีค่าเท่ากันนะครับก็คือมันชันเท่ากันมันก็ขนาน นะครับ ทีนี้จากประเด็นตรงนี้นะครับถ้า สังเกตข้อความตรงนี้นะครับมัน พูดให้ยากนะเนาะก็จะบอกว่ามันเชื่อมด้วยตัวเชื่อมก็ต่อเมื่ออะไรเงี้ยนะถ้าจำได้มันคือเรื่องตรรกศาสตร์ใช่ไหมนะครับพอเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อก็คือเราสามารถมองเป็น2ทางได้นะครับ มองเป็น2ทางยังไงนะครับก็คือถ้าเรารู้มาว่าเส้นมันขนานกันนะครับรู้ยังไงก็ไม่รู้แหละนะครับคือรู้มาก่อนว่ามันขนานกันเราสามารถที่จะสรุปได้ทันทีว่า ความชันของเส้นตรงทั้งสองมันจะเท่ากันคือถ้ารู้ว่ามันขนานกันบอกได้เลยว่ามันชันเท่ากันหรือถ้ารู้มาก่อนว่าเส้นตรงสองเส้นนั้นมันมีความชันเท่ากันก็สามารถสรุปได้เลยว่าเส้นตรงสองเส้นนั้นมันขนานกันนะครับ ข้อสรุป2ข้อนี้นะครับจะนำมาช่วยในการแก้ปัญหาใน ที่เกี่ยวกับเส้นขนานนะครับ มาดูตัวอย่างครับ จงแสดงว่าเส้นตรงที่ลากผ่านจุด A มีพิกัดเป็น 1 2 และก็จุด B พิกัด 4 6 ขนานกับเส้นตรงซึ่งผ่านจุด C 9 -6 แล้วก็ จุด D ครับซึ่งมีพิกัดเป็น 6 -10 มาดูวิธีทำนะครับเขาให้แสดงว่าเส้นตรง2เส้นนี้มันขนานกันนะครับคำว่าขนานกันอย่างที่บอกคือถ้ารู้ว่าขนานกันนะ มันต้องยังไงนะถ้ารู้ว่ามันต้องขนานมันขนานกันมันจะต้องมีความชันเป็นไง เท่ากันนะครับก็คือถ้าพิสูจน์ได้ว่ามันชันเท่ากันก็สรุปได้ว่ามันขนานกันนะครับก็สมมติรูปภาพขึ้นมาก็แล้วกันนะครับให้นักเรียนได้เห็นภาพนะครับมีเส้นตรงเส้นหนึ่งนะครับเส้นตรงเส้นนี้ผ่านจุด A นะครับพิกัดเป็น 1 2 แล้วก็ผ่านจุด B พิกัด 4 6 นะครับ มันไปขนานกับ เส้นตรงที่ผ่านจุดนะครับ C 9 -6 แล้วก็จุด D 6 -10 เนี่ยนะครับ การที่จะบอกว่าเส้น2เส้นนี้มันขนานกันนะเราต้องหาให้ได้ว่าเส้นตรง2เส้นนี้มันต้องมีความชันเท่ากันนะมันถึงจะขนานนะครับแล้วจะหายังไงล่ะว่ามันชันเท่ากันหรือเปล่าเราก็ไปหาความชันนั่นแหละนะครับก็จากสูตรความชันนะครับ m เท่ากับ y 2ลบด้วย y 1ส่วนด้วย x 2ลบด้วย x 1นะครับ ก็ยังไง ก็ไปหาความชันของแต่ละเส้นออกมานะครับความชันของแต่ละเส้นก็มาหาความชันของเส้นตรงที่ผ่านจุด AB ก่อนนะครับเราก็แทนค่าลงไปนะครับ y 2เป็น เท่าไหร่เลยเนี่ยแทนค่าลงไปก็เป็น6ใช่ไหมครับ y 1ก็เป็น2นะครับก็เป็น6ลบ2ส่วนด้วย x 2ก็คือ4 x 1ก็คือ1ก็เป็น4ลบด้วย1นะครับคิดเลขออกมาก็ได้เท่ากับ4ส่วน3นะครับโอเคนะ ต่อไปครับความชันของอีกเส้นหนึ่งเส้น CD นะครับความชันของเส้น CD ก็หาได้จากสูตรเหมือนเดิมนี่แหละแทนค่าให้ถูกนะครับ ก็จะได้เป็นลบ10ลบด้วยลบ6นะครับระวังดีๆนะการแทนค่าตัวเลขไอ้ที่มีลบซ้อนๆกันอย่างเงี้ยนะครับโอกาสผิดสูงมากเลยนะครับ ขณะที่ x 2ลบ x 1ก็คือ6ลบด้วย9นะครับคิดเลขออกมาก็ได้เท่ากับ4ส่วน3นะครับ ก็แสดงว่าเป็นไงครับความชันของ2เส้นนี้ ความชันของ2เส้นนี้ก็ เท่ากันพอเท่ากันอ๋อก็สรุปได้ว่ามันก็จะ ขนานกันนั่นเองนะครับเรียบร้อยนะครับ <coughs> ตัวอย่างต่อมานะครับ จงแสดงว่ารูปสี่เหลี่ยมที่มีจุดยอดอยู่ที่จุด A B C และ D ตามนี้นะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน ถ้าอยากรู้ว่ามันเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเราก็ต้องรู้อะไรมาก่อนครับ ต้องรู้ว่ามันชันเท่ากันใช่ไหม เส้นมันจะขนานกันต้องรู้มาก่อนว่ามันชันเท่ากันถ้าชันเท่ากันอ๋อสรุปเลยว่ามันขนานนะครับ ก็วิธีทำนะครับ ลักษณะ ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับมันก็จะมีด้านที่ขนานกันอยู่เป็นคู่ๆนะครับ2คู่นะครับ เราก็จะอาศัยความรู้ตรงนี้แหละนะครับเข้ามา เป็นเครื่องมือในการตรวจสอบนะครับก็จากสูตรนะครับ m เท่ากับ y 2ลบด้วย y 1นะครับส่วนด้วย x 2ลบด้วย x 1นะครับก็มาหาความชันแต่ละด้านก่อนนะครับหาความชันด้าน AB ก่อนนะครับ ความชันด้าน AB นะครับผ่านจุด A กับผ่านจุด B ตัวเนี้ยนะครับก็เอาค่าพิกัดนี่แหละมาแทนในสูตรนะครับ y 2ก็เป็น4 y 1ก็เป็น8นะครับนี่4นี่8นะครับส่วนด้วย x 2ก็เป็น5 x 1ก็เป็น6แทนค่าคิดเลขออกมานะครับก็ได้เท่ากับ4นะครับ4ลบ8ได้ ลบ4นะครับ5ลบด้วย6ก็ได้ลบ1นะครับก็ลบ4ส่วนด้วยลบ1ก็ได้4นะครับ ต่อไปมาหาความชันของด้าน BC นะครับ BC ก็ตรงนี้แหละนะครับก็แทนค่า ลงไปในสูตรนะครับ x 2ก็เป็น6 x 1ก็เป็น4 y 2เป็น3 y 1เป็น5นะครับแทนค่าลงไปคิดเลขครับ6ลบด้วย4มีค่าเป็น เป็น2นะครับ3ลบด้วย5เป็นลบ2ก็ได้เท่ากับลบ1นะครับความชันคิดเลขออกมาแล้ว ต่อไปหาความชันของด้าน CD บ้างนะครับความชันของด้าน CD ก็แทนค่าลงไปนะครับนี่ x 1 x 2 y 1 y โทษที x 1 y 1 x 2 y 2นะครับแทนค่าลงไป นะครับ6ลบ10ก็ได้ ได้เท่าไหร่เนาะเนี่ย6ลบ10ได้4นะครับ4ลบด้วย3ก็ได้1นะครับค่าของความชันของด้าน CD ก็เท่ากับ4นะครับแล้วก็ความชันของอีกด้านหนึ่งครับความชันของด้าน DA นะครับ ก็คิดเลขออกมานะครับแทนค่าลงในสูตรนะนี่จุด A นี่จุด D นะครับใครจะเป็น x 2 x 1 y 2 y 1ก็ตามใจนะครับแต่ต้องแทนให้ถูกด้วยนะครับ อ่ะแทนค่าลงไปครูก็ได้เป็น8ลบด้วย10นะครับในที่นี้ให้จุด A นะครับเป็น x 2 y 2จุด D x 1 y 1นะครับ ก็8ลบด้วย10นะครับก็มีค่าเท่ากับลบ2 6ลบด้วย4ก็มีค่าเป็นลบ2นะครับ โทษที8ลบด้วย10มีค่าเป็นลบ2 6ลบด้วย4ก็มีค่าเป็น2นะครับคิดเลขออกมาก็ได้เท่ากับลบ1นะครับ เราก็จะพบว่านะครับความชันนะครับของด้านต่างๆนะครับ มันก็จะมีความชันที่เท่ากันอยู่เป็นคู่ๆนะครับก็จะได้ว่าความชันของด้าน AD AB นะเท่ากับ4เนี่ยก็จะไปเท่ากับความชันของด้าน CD นะครับนี่ได้แล้วนะคู่หนึ่งนะครับชันเท่ากันแล้วนะครับอีกคู่หนึ่งครับก็คือด้าน BC กับด้าน DA นี่ก็ชันเท่ากันนะครับพอชันเท่ากัน2คู่นะครับเพราะฉะนั้นไอ้รูปสี่เหลี่ยมรูปนี้แหละ มันก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปครับมาดูตัวอย่างต่อมา จงแสดงว่าจุด A -2 -7 B 1 2 C 54 อยู่บนเส้นตรงเดียวกันนะครับ วิธีการพิสูจน์นะครับตัวอย่างลักษณะนี้นะครับเราสามารถใช้ความรู้ในเรื่องของระยะห่างระหว่างจุด2จุดมาช่วยก็ได้นะครับเหมือนความรู้ที่ผ่านมานะครับอีกอย่างหนึ่งในการตรวจสอบก็คือเราจะอาศัย ความรู้เกี่ยวกับ เส้นขนานหรือว่าความชันนี่แหละเข้ามาตรวจสอบก็คือถ้ามันอยู่บน เส้นตรงเดียวกันมันก็ต้องมีความชันเท่ากันนะครับหรือเส้น2เส้นนั้นมันก็ต้องขนานกันนั่นแหละนะครับ มาดูครับ เราก็ใช้สูตรความชันเลยนะ m เท่ากับ y 2ลบด้วย y 1ส่วนด้วย x 2ลบด้วย x 1นะครับ เราก็มาหาความชันของด้าน AB นะครับระยะ AB เนี่ยว่าจะชันเท่าไหร่นะครับเราก็แทนค่า x 1 y 1 x 2 y 2ลงไปในสูตรนะครับก็ได้เป็น2ลบด้วยลบ7นะครับ2ลบด้วยลบ7ตรงนี้นะครับแล้วก็1ลบด้วยลบ2นะครับ คิดเลขออกมาตัวนี้ก็เป็น2ลบด้วยลบ7นะครับก็เป็น9นะครับลบ7ลบเป็นบวกนะครับ 1ลบด้วยลบ2ก็กลายเป็น3นะครับก็ได้9ส่วน3ก็มีค่าเป็น3นะครับนี่ความชันของ AB นะครับทีนี้มาหาความชันของ BC ต่อนะครับ เอาจุด B เป็นจุดต่อเนื่องนะครับหาความชันออกมานะครับก็แทนค่าลงไปนะครับก็ได้14ลบด้วย2ส่วนด้วย5ลบด้วย1นะครับคิดเลขออกมาก็ได้เท่ากับ3นะครับก็แสดงว่าความชันเป็นไงครับจาก A ไป B ก็ชัน3 B ต่อไปที่ C ก็ชัน3ก็แสดงว่ามันเอียงเท่ากันเลยนะครับไม่มีการหักมุมหักอะไรนะครับพอเอียงเท่ากันมันก็แสดงว่าเส้นนี้มันเป็นเส้นในแนวเดียวกัน พอแนวเดียวกันก็สรุปว่ามันเป็นเส้นตรง เดียวกันนะครับจุด A B C เป็นจุดที่อยู่บนเส้นตรงเดียวกันนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ